ไก่
ใช่ใช่
ซ้อน
ไก่ข้างข้างหลัง
อุ้ยโอ้ยอยู่ข้างหลัง
ลุงลุงข้างหลัง
ทำไม
มามาก็เลยโอ้มัมมานาฮีมาดุปัตตะกูมัมมานาฮีตะตะปัตตะกูมัมมานาฮีตะดิปัปปะกูเฮมาก็เล่นนะโอ้
เออหนูคนเดียวเราไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ ไป
มีประตูขังแล้ว
ไก่รอบนี้เราจะไปไหนกันดีไปเจแปนไหมไก่
ฮะ
ให้พวกเขาได้สัมผัสความเป็น
เจเจเป็น อ๋อเจแปนแล้วก็ให้ให้ลุงว่าคุณวีด
multiverse
ใช่ไหม
บ้า
เออใช่
เอ๊ะ
เจแปนมันป่าไผ่ไม่เหรอที่ตายกันน่ะ
มาแทน
เออปาลุงลุงเราเราจะคอย support ลุงเว้ยเราจะ support ลุง
เออใช่เดี๋ยวผมถือปืนเดียวกันให้ไม่เป็นไร
อ๋อ
คอยยิงให้หลังให้
อืมปา
แต่ถ้าคนยิงหลังตายนี่ก็จะช่วยยกศพกลับบ้านเลย
อืม ยิงยิงหลังผมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ยิงหลังเวลาผีมายิงคนก่อนเลยไงก็ยิงผี
ใช่เลย
อืม
เรียกว่าข้อหาไปเล่น Minecraft นี่เลยบทลงโทษครับ
ใช่เลย
เกี่ยวอะไรเนี่ย
ไปเล่น Minecraft เกี้ยว คือเขาแบ่งหน้าที่กันแล้วว่าเอ้ย
เดี๋ยวนะ พี่โยเราเรากดนะช็อตสามนะมันจะมีหลักฐานสองสองหลักฐานที่จะไม่โผล่อะ
ฮะ เออใช่เอ้ยก็ถือว่า basic ให้พวกเขาเรียนรู้ข้อหาโดดไปเล่น Minecraft หนึ่งจุดหนึ่งแปดยังไงล่ะเด็ก
เอาเบสการแก้ ไอ้
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อะไรวะ
เนี่ยแล้วก็ไปอวกาศเฮ้ย
เอาปั๊มแมวไปด้วย
ให้เลยฮะ
เออเออผมเออคุณพี่ผมจะบอกว่าพระแม่มารีจะได้ผลแค่ผีแค่ชนิดเดียวคือผีเด็ก
ฮะ
เอาเหรอ
แต่ถ้าไม่เจอผีเด็ก
ใช่
ไม่เอาไป
อะพระแม่มารีก็ไม่มีผล
แล้วแล้วอันนี้ล่ะ
นะแต่แต่สุดท้ายยังไงพระแม่มารีก็ช่วยเพื่อไม่ได้นะมันมันก็วิ่งออกมาจากบ้านเองอะ
ใช่เลย
แล้วถ้าอันนี้ล่ะ
เอ่อน่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งไก่เราคือเราไม่เคยลองใช่ไหมไก่
ไหน
รู้สึก
เออเราไม่เราไม่เคยลองแบบถือแบบวางไว้บนตามพื้นเลยอะปลาไก่ไก่เราไปเราออก
หมายถึงอะไรอะ
ไม่
มาลองกันเราเราเป็นไกด์เราเป็นพี่เลี้ยง
ใช่ใช่
ไม่ได้ต้องนำส
เอาละ ไม่ได้
ิ
เอา
ไม่ได้เดินไปเลยทั้ง
เออต้องนำ
เรียนเลย
สองคนเดินไปไป
ต้องนำ แล้วไม่มีไฟด้วย
ต้องนำสิ
ไอ้เนี่ยผมมีไฟอยู่เดี๋ยวผมแนะนำให้
เนี่ยผมก็อ่ามีไฟผมก็มีไฟเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมนำให้อ่ะไป
ใช่ใช่ผมก็มีไฟ
ทำไมฉันย้ายสมุดไม่ได้วะกดตัว
กันกันไป
E เหรอ R ก็ไม่ได้
ตัวอาตัวอาพี่อาลุงวบลุงวบ
อ่าอ่า แล้วไฟฉายหรือเปล่า
เนี่ยมัน
อ๋อถ้าสมุดสมุดต้องถือเออเดี๋ยว
เนี่ยดูดิ
ผีผีจะไม่เขียนตอนถ่ายนะ
นะลุงวบเอาของเพีย
ผีผีจะไม่เขียนตอนวางนะผีจะเขียนตอนเราถือ
ฮะ
ลุงลุง
ใช่ใช่จะถือไว้อีกข้างหนึ่งไง
อ่า
ลุงวบเอาของเอาสมุดมาอย่างเดียวใช่ไหมนะ
ใช่
อ่ะจบแล้ว
อ่ะ
มันถือของได้สามอัน
ถ้า
เออถือของได้สามอันลุงเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไล่ ไล่กลับบ้าน
ยังไงเนี่ยอู้อู้
กลับไปเอาเลย
เออ
มีคนอู้
อุ้ย
ยิงหลัง
มีคนอู้
A few minutes later.
เฮ้ยคนนั้นน่ะทำไรลงมาแล้วอย่าอู้
อันนี้ดูไงอ่ะอันเนี้ยดู
อ่า
อ่ะอันไหนไหน
ถ้าเกิดมันขึ้นแปดแสดงว่ามันมีของต้องคำสาปแต่ถ้ามันขึ้นหกสิบแปดแสดงว่ามีของนั้นน่ะผี
ใช่ใช่ใช่ เอาลุงลุงเราไปกัน
ผีสิงอยู่
เราเราก่อนนะ
และไอไอข้างล่างไหนเลขข้างล่างคืออุณหภูมิครับถ้าเกิดมันเป็น
อืม
zero หรือติดลบเนี่ยก็จะบอกชัดเจนเลย
อ่
ใช่ใช่ใช่
เออใช่แต่
าแล้วเลขข้างบนก็คือแปดเหรอแปดคือของต้องคำสาปใช่ไหม
แปดถึงหกสิบแปด
ใช่ ใช่แปดแปดกับหกสิบแปด
แต่ไอไอเลขบนอ่ะมันวัดได้สามอย่างคือเครื่องคำสาปแล้วก็ผีถ้าประมาณยี่สิบเนี่ยก็อาจจะเป็นอาจจะมีพวกปรากฏการณ์พวกผีเขียนกำแพงอะไรเงี้ยเออนี่คือสิ่งที่พวกเจ้าสองคนต้องเรียนรู้เข้าใจไหม
ใช่ ใช่เลยใช่เลย
ใช่
ไม่รู้
ไม่เข้าใจ
เลย ไม่ต้องเข้าใจ
ไม่รับรู้
ยิงปืนขึ้นฟ้า
โอ้
โอ้
ย เหมือนโดนแบบว่าโดนบังคับมาไงไม่รู้เหมือนเป็นแบบทีมงานที่โดนบังคับมา
เออ
ใช่ผมโดนบังคับมา
แต่ว่า
เนี่ย
ผมเป็น
โดนบังคับมาเฉยเลย
เล่นไหมครับไง
ผมโดนประกัน
เออประกันไรอู้งาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผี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 
โอ้ยไฟฉาย
ศูนย์ศูนย์
ผีไก่ไก่อยู่ไหนไก่อยู่ไหนวะผีอยู่ไหนวะ
อยู่นะอยู่ไหนวะ ไอ้ผีอยู่ไหนก่อนดีวะ
ไหนวะ
ผีอยู่ไหนวะผีอยู่ไหนวะ
อยู่ในนู่นเปล่า
ศูนย์ศูนย์
เฮ้ยอยู่ในบ้านเหรอ
เทมศูนย์เทมศูนย์
เดี๋ยวผมเข้าไปเอง
ไก่มีกดออกไก่
อ่ะมัน
มี
ไหน
มี
มันอยู่แล้วดิ
มีกดออกมีกดออก
ที่เป็นสถานที่ผีอ่ะ
ตรงเนี้ย spawn เนี่ยจุด
นะ
spawn ผีตรงเนี้ยกดออกมีกดออก
เมื่อกี้ temp ศูนย์นะ
ฮะ
อ๋อสายเอฟเฟกต์
เสียงอะไร
เอาแล้วเอาแล้ว
สายเอฟเฟกต์สายเอฟเฟกต์
เฮ้ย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 
เออเป็นสีเอฟเฟกต์เฉยลุงเป็นสีเอฟเฟกต์สีเอฟเฟกต์
เสียเอฟเฟกต์ว่ามันกำลังจะล่าแล้ว นั่นไงมันมาแล้ว
อี เอ็ม เอฟสาม
อ่ะสามอ่ะอยู่แถวนี้เหรอเอ้ยไก่
ใช่ใช่
สาม
ไก่ข้างข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยอยู่ข้างหลัง
ลุงลุงข้างหลัง
อุ้ยอุ้ย
มันเขียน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 
เอ้ย
นี่นะโอ้โอ้โอ้
shadow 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 shadow
โอ้ใช่ปะ
มันอยู่ข้างหน้าอยู่หน้าประตู
โอ้ใช่ปะผมมองไม่เห็นไง
มันเขียนมันเขียนมันวาดมันวาด
เอ้ย
เป็นชาโด
ไก่ไก่
แล้วก็เมื่อกี้นี้
ไหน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 
ไก่ ต้องนั่น
F
ผม
ซาร่าซาร่า
สาม
ยิงแล้วมั้ย
เออยิงเลยยิง
อ่
สามสองหนึ่งปิ้ว
เลยยิงเลยถ่ายรูปถ่ายรูป
า
โอเคทำพิธีถูกต้อง
อ่ะไปละหนึ่ง
book อุ้ย book drawing book drawing นะ
มันมันอยู่ในบ้าน
ที่ไหนอยู่ในบ้าน
อ่าอยู่ในอยู่ในวัดเลย
อุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ตรงหมอนสี
ใช่ใช่
ไหนไหนไหน
ขาว
โอเค
โอ้นั่นไงนั่นไงเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันไม่กลัวเกลือมันไม่กลัวเกลือ
ว้ายว้าย ว้าย
อุ้ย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 
เฮ้ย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 
เอาตามสแกเอาตามสแก
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะทุกคนทุกคนถอยก่อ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 น
ถอยถอยกันถอยกันถอยกัน
ถอยก่อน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 ไอ้กูโหลดปืนก่อนชาโดไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
มา คือหลักฐานแรกก็คืออี
เฮ้ยไงพี่โอเราเอาตังค์
เอ็ม เอฟ สามทับสี่เนาะ
ไปไปไป
กล้องเนี้ยเหรอ
อ่ะถ้าอันไหนครับอันนี้อันนี้ยิงได้สองทีครับ
อ๋อ
เอาแล้วเอาแล้วครับผมคนคนโดนงานเดินงานเดอะซีรีส์ไปเฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยฮาโดซ้ายมือ
พี่โอผมเจอละ
โอ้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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับเออใช่
เออมันมามันมา
อุ้ยอุ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอุ้ย
ยิงแล้ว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 
พี่โอเอาหมอนตั้งตาไปหน่อย
หาย
เฮ้ยเจอเหรอ
พี่ หมอนไม่ไม่หมอนหมอนหมอนแค่เป็นคำสาปเฉย
เออใช่ใช่ใช่แปดแปดแปด
แต่แต่เฉย
แปดใช่ไหมแปดใช่ไหมแปดแปดใช่ไหมโอ
แปดเนี่ยแปดเก้าเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ย
เค
โอ้โห
ได้ไหมได้ไหม
ข้างหลังเลยเมื่อกี้
ได้ไหมได้ปะ
ได้ได้ได้พี่โอ
อ่าเหลือเหลือแค่น้ำมนต์เหลือแค่น้ำมนต์
เออ
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังตรงนี้
อยู่ข้างหลังครับ
นี่ตรงผมนี่มันมันกำลังยืนเงงงงักเอ
โอ้โห
อ
เขาวิ่งเลยวิ่งเลย
อะ
วิ่งเลยปาไม่โดนพี่เอาโยบาบาบาโยบา
ทำไมมันนิ่งอ่ะ
ทำไมมันนิ่งอะ
ไปไหนวะ
ทำไมมันยืนนิ่งอ่ะ
เอ้ยได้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 เหลือแนว
เออ
อ๋อ
กันเหลือแนวกัน
เออ ได้เดียวกันยิงไปแล้วพี่โอเดียวกันยิงไปแล้ว
อ่ะเหลือแฟดอะแฟดก็ยิงไปแล้วเหลืออะไรอะจุดทูบจุดทูบจุดทูบไง
แฟดยิงไปแล้วเหลือจุดทูบ
ผีผีอยู่นี่ผีอยู่นี่ข้างหลังข้างหลัง
ผมยิงได้แค่นัดเดียวนะ
เออถอยกันถอยกันเดี๋ยวเดี๋ยวผีมันตามมา
เฮ้ยผีมาขึ้นเตียงด้วยกันไหมเออ
นั่นมีคนห้าว เออห้าว
เออตาเวทดูมสเลเยอร์
เออดูสเลเยอร์
เฮ้ยผีอยู่นู่นผีอยู่นู่น
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงศาลาตรงนี้
หลังนู่น
อ่าอ่าคุณวี่คุณวี่
นี่นี่นี่
จุดทูบ
คุณวี่มานี่ก่อนคุณวี่ผมต้องการคุณวี่ คุณวี่มากับผมอ่าจุดจุดทูบเดินวนแถวๆนี้จุดทูบเดินวนแถวๆนี้ เดินวนแถวๆนี้เลย โดนไหม เป็นไรไหม
มีไหม
จุดธูปยังฮะไม่เป็นไรเหรอ
จุดแล้ว จุดแล้วไม่เป็นไรเลย
ไก่ไม่มี smudge stick
พี่โย หมดแล้วเหรอ
ไม่มีไม่มี
อุ๊ย
เออเสียงอะไร
เดินมาเดินมาหาผมเดินมาหาผม
อันนี้ยิงไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้ศูนย์ตรงนี้ศูนย์ศูนย์
อ้าวเฮ้ย
ศูนย์
อ้าวอ้าวผีไก่
ฮะ
ป่าผีแล้ว
ไม่ถูกแล้วเหรอไม่หมายถึงว่า
ตรงนี้ศูนย์
สูญแล้วแปลว่าผีไปแล้วผีโดน
ศูนย์จุด สาม โอ ซี ซี เนี่ย
เย
อ๋อโอ้เคร้อยถูกแล้ว
ทำได้ดีทุกคนทำได้ดีมากคนอู้งานไป
ได้ละ ใช่เลยไปไป
ผีไปแล้ว
ขนของด้วย
ตรงไหนเนี่ย